The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อท่านเป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือให้ที่อยู่อาศัยแก่ผู้ที่เดือดร้อน ให้การศึกษาแก่ลูกหลานที่กำพร้าพ่อแม่เป็นอย่างดี ปกติคุณพ่อไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ถ้าออกงานสังคมท่านก็จะดื่มและสูบบุหรี่บ้าง แต่ว่าท่านมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนอืมแสดงว่าท่านมีเสน่ห์มาก คุณแม่ของลูกเป็นภรรยาคนที่สามอืม หนึ่งสามนี่ คุณแม่และแม่ใหญ่ต่างอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขอืม ไม่ทะเลาะกันหรืออิจฉากัน คุณพ่อชอบการปกครองมาก ท่านยังมีอาชีพเป็นกำนัน ทำงานจะได้ตำแหน่งกำนันดีเด่น และยังเป็นหมออาคม รักษาโรคให้ชาวบ้านอีกด้วย เมื่อคนป่วยขึ้นบ้านมาคุณพ่อมองปั๊บ สแกนกันไปรู้เลยว่าป่วยเป็นอะไร หรือถูกคุณไสยอะไรมา มองดูเสร็จรู้ว่าเป็นอะไร คนที่ถูกของ ก็จะร้องโหยหวนดิ้นทุรนทุราย และไม่ไกลนักจากตัวผู้ป่วย นี่ จะมีพาน วางไข่ดิบไว้หนึ่งฟอง พอเสร็จไปที่ไข่ดิบที่คุณพ่อเตรียมไว้ก็จะมีน้ำมัน แช่เยิ้มอยู่ที่ฟองไข่มันมาจากไหนก็ไม่รู้มันออกมาเอง คุณพ่อก็บอกว่ามันคือของที่ ที่ดูด อาคมออกจากตัวผู้ป่วย นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ประหยัดที่สุดเลยเนี่ย แล้วคนนั้นก็จะหายป่วยไปเลย เดินตัวปลิวกลับบ้านไป คุณพ่อจึงเป็นที่รักของชาวบ้านมาก ท่านเล่าให้ฟังว่าครูของท่านเป็นแขก สามารถทำตัวสูงใหญ่เท่าต้นตาลได้ โอ้ คุณพ่อเรียกครูของท่านว่าโต๊ะ เวลากลางคืนดึกๆชาวบ้านมักจะเห็น คนใส่ชุดขาวสวมหมวกเดินตรวจรอบๆบริเวณบ้านของลูกเสมอ เอาแล้วสิ ในช่วงปลายชีวิตของคุณพ่อท่านป่วยด้วยโรคชราและเบาหวาน ต้องคุมน้ำตาลและตรวจเลือดตามที่หมอนัดเป็นประจำแต่ท่านก็ดูแข็งแรงดีนะ วันหนึ่งท่านป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาทานอาหารไม่ได้หลายวันจะมีอาการอ่อนเพลีย พี่ๆก็พาคุณพ่อไปโรงพยาบาล ไปถึงคุณหมอก็สั่งให้กลูโคสทางเส้นเลือดทันที ทั้งๆที่คุณพ่อเป็นโรคเบาหวานเนี่ยพอเจอกลูโคสเข้ากับอาการก็ทรุด อยู่ในขั้นโคม่าทันที ท่าน ลืมตาไม่ได้อีกแล้ว ลูกเห็นน้ำตาท่านไหลออกมาตลอด ลูกได้พยายามพูดให้คุณพ่อนึกถึงบุญที่เคยบวชพระ และนำให้ท่านอาราธนาศีลห้าบอกให้ท่านนึกถึงดวงแก้วใสๆ แล้วคุณพ่อก็จากไปอย่างสงบด้วยอายุหนึ่งร้อยสองปี ร่างของคุณพ่อดูผิวพรรณสดใสไม่หมองคล้ำเหมือนศพทั่วไป ในวันที่เก็บกระดูกของคุณพ่อ พวกเราลูกๆตื่นเต้นกันมาก เมื่อพบว่ากระดูกของคุณพ่อมีเกล็ดแก้ว ระยิบระยับฝังอยู่ บางชิ้นเป็นสีชมพู มีเกล็ดแก้วเช่นกัน บางชิ้นก็เป็นสีนิล และในกองกระดูกนั้นยังพบดวงแก้วอีกสามดวงถูกหลอมเชื่อมติดกันอีกด้วย คุณแม่มีอาชีพขายน้ำแข็งท่านใจดี แต่ว่าอายุท่านแค่ห้าสิบหนึ่งปี เท่านั้นเอง ตัวลูกเองเมื่ออายุประมาณสิบขวบ ขณะไปรอเรือยนต์รับส่งนักเรียนเมื่อเห็นเรือยนต์แล่นเข้ามา ลูกดีใจรีบวิ่งลงไปที่ท่าน้ำแบบเร็วจี ทำให้ พลาดท่าเบรกไม่อยู่ ตัวลูกก็ลื่น ปรืดตกลงไปในน้ำเลย จมดิ่งลงไป แล้วก็ถูกแรงน้ำดันขึ้นมา โชคดีในท้ายเรือกระโดดลงไปช่วยจึงรอดชีวิตมาได้ เมื่อโตขึ้นลูกได้เข้าเรียนเป็นพยาบาล จนจบ ได้เข้าทำงานพยาบาลจิตเวชและเรียนต่อจนจบปริญญาโท หลังจากนั้นจึงสมัครเป็นอาจารย์พยาบาลจิตเวช ลูกมีความสุขจากการเป็นครูพยาบาลมาก ลูกสามารถฝึกฝนนักศึกษาพยาบาลให้จัดกลุ่มบำบัดคนไข้จิตเวช ช่วยเหลือผู้ป่วยซึมเศร้า และป้องกันการฆ่าตัวตายอย่างได้ผล และยังเป็นวิทยากรรับเชิญไปบรรยายตามสถาบันการศึกษาต่างๆได้ออกรายการทีวี หน้าที่การงานลูกก็ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตแล้วในปีสามเก้า ลูกตัดสินใจไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ เพื่อชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป แต่ความฝันลูกในการศึกษาต่อไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง ลูกไม่สามารถเรียนต่อที่อังกฤษได้ เพราะมีอุปสรรคทางด้านภาษา เมื่อเข็มที่ชีวิตหักเหจึงต้องหางานทำแทนโดยสมัครเป็นพยาบาลจิตเวช ที่ประเทศอังกฤษ ขณะเดียวกันลูกก็ไม่ลืมที่จะสร้างบารมีไปด้วย แม้ว่าขณะนั้นยังไม่มีศูนย์สาขาวัดอยู่ที่อังกฤษเลยแต่ลูกก็ได้พระอาจารย์ซึ่งอยู่ที่เมืองไทย ประคับประคองให้ลูกได้สร้างบารมีในต่างแดน ท่านได้โทรศัพท์บอกข่าวบุญให้กำลังใจชี้แนะแก้ไขปัญหา ทำให้ลูกสามารถเปิดบ้านกัลยาณมิตรหลังแรกของอังกฤษได้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าสี่สอง และขยายได้อีกสิบหลัง รวมกลุ่มเพื่อนไปบูชาข้าวพระที่บริสตอลในทุกอาทิตย์ต้นเดือน และชวนคนสร้างพระธรรมกายประจำตัวกว่าห้าสิบองค์ จนมาถึงยุค ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว โลกเกิดแรงบันดาลใจที่จะชวนคนอังกฤษเทเหล้าเผาบุหรี่ หักดิบเลิกดื่มน้ำมหาโทษ สุรามหาโทษ ที่เขาดื่มแทนน้ำกันทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะจากประสบการณ์กว่าสิบปีที่ลูกได้ทำงานอยู่กับผู้ป่วยทางจิตของที่นี่ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้จิตเวชล้วนมีปัญหา จากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น เช่นปัญหาครอบครัวหย่าร้างลูกๆขาดความอบอุ่นวัยรุ่นติดยาเสพติด ปัจจุบันลูกดูแลผู้ป่วยวัยรุ่นอายุ สิบแปด สิบสามถึงสิบแปด ปี เด็กๆที่มาอยู่ที่นี่จะมีความเครียดสูงและสูบบุหรี่จัด เวลามีอาการเครียดเนี่ย ลูกก็ต้องคอยจุดบุหรี่ให้พวกเขาสูบด้วย ทั้งๆที่ลูกไม่อยาก <laughs> ไม่อยากทำเลย วันแรกที่ลูกมาถึงอังกฤษลูกก็ได้พบเพื่อนผู้มีอุปการะคุณท่านหนึ่ง เธอเป็นน้องสาวของเพื่อนสมัยที่เรียนมัธยมมาด้วยกัน อายุอ่อนกว่าตัวลูกสามปี เพื่อนรุ่นน้องคนนี้แหละที่ให้ความช่วยเหลือลูกทุกอย่างในการมาอยู่ที่อังกฤษ เธอได้ให้ที่อยู่อาศัยและช่วยเหลือเรื่องการเงินอุปกรณ์การเรียน เพราะเงินของลูกที่กู้ยืมมาจากเมืองไทยสามเดือนก็ใช้หมดไม่มีเหลือเลย นอกจากนี้เธอยังช่วยพิมพ์งาน ช่วยขับรถพาลูกไปทำธุระต่างๆรวมทั้งไปทำบุญ ช่วยหมดเลย แล้วเมื่อมีวัดเจริญภาวนาลอนดอนเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้ว เธอก็ยอมให้ลูกใช้แฟลตที่อยู่ด้วยกัน เปิดเป็นบ้านกัลยาณมิตรหลังแรกของประเทศอังกฤษ ซึ่งได้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาห้าปีแล้วค่ะ เธอเป็นคนดีทีเดียว ฉลาดมีไหวพริบดี มีอารมณ์ขัน ร่าเริง มีเพื่อนมาก ชอบช่วยเหลือให้กำลังใจคนรอบข้างเป็นอย่างดีอยู่เสมอ แต่แล้วปลายปีสองห้าสี่หนึ่ง เห็นไหมจ๊ะ จู่ๆ เธอก็เริ่มมีอาการเปลี่ยนไป จากคนร่าเริง กลายเป็นคนหงอยเหงาเซื่องซึม เหมือนคนป่วยทางจิต เครียด กลางปีสี่สามก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียรุนแรง ต้องรีบนำเข้าห้อง ไอ ซี ยู แพทย์วัดความดันและจับชีพจรไม่ได้เลย การหมดสติครั้งนี้ทำให้เกิดจุดขาวที่สมองเล็กน้อย แต่ก็มีผลทำให้เธอซึ่งมีโรคประจำตัวคือไทรอยด์เป็นพิษอยู่แล้ว มีอาการป่วยมากขึ้น คือมีอาการเกร็งที่มือและขา เวลาเดินมักจะหกล้ม ทรงตัวได้ไม่ดี เวลานั่งจะลุกได้ลำบาก แต่ถ้ายืนได้จะเดินได้เร็ว หมอบอกว่าเป็นโรคพาร์กินสันเจ้าค่ะ คำถาม ไข่ดิบบนพานที่คุณพ่อใช้รักษาคนป่วย ทำไมถึงมีน้ำมันเยิ้ม และน้ำมันนั้นมาจากไหน ชายชุดขาวสวมหมวกเดินตรวจรอบบ้านลูก ที่ชาวบ้านเห็นบ่อยๆเป็นใครกันคะ เกี่ยวกับโต๊ะที่เป็นครูของพ่อหรือเปล่าคะ กรรมใดบีบบังคับให้คุณพ่อต้องรับกลูโคสทางเส้นเลือดทั้งๆที่ป่วยเป็นเบาหวาน จนทำให้คุณพ่อมีอาการโคม่าและเสียชีวิตในที่สุด ก่อนตายคุณพ่อนึกถึงบุญบวชพระที่ลูกบอกได้ไหมคะ คตินี้ไม่เป็นอย่างไรไปอยู่ภพภูมิไหนคะ ลูกอุทิศบุญให้ท่านท่านได้รับได้ไหมคะ ฝากข้อความอะไรมาถึงลูกๆบ้าง กระดูกของคุณพ่อเป็นผลึกแก้วได้เพราะเหตุใดคะ เพราะลูกเคยได้ยินแต่ว่าผู้มีบุญบริสุทธิ์มากๆเท่านั้นกระดูกจึงจะเปลี่ยนธาตุได้ แล้วก็ดวงแก้วสามดวงที่พบในกองกระดูกเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ กรรมใดทางคุณแม่เส้นเลือดในสมองแตกอายุสั้นนิมิตก่อนตายเป็นอย่างไร ตายแล้วไปไหนท่านได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้ไหมคะ มีข้อความฝากมาถึงลูกๆบ้างมีข้อความใดฝากมาถึงลูกๆบ้าง เป็นเพราะกรรมอะไรทำให้ลูกถลาตกแพจนน้ำเกือบตายจมน้ำเกือบตาย และได้บุญอะไรมาช่วยลูกรอดได้คะ บุพกรรมใดทำให้ลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขณะที่อยู่เมืองไทย แต่เมื่อลูกตัดสินใจไปอยู่ประเทศอังกฤษจึงไม่ประสบความสำเร็จดังที่คาดหวัง แต่ถึงอย่างไรลูกก็ชอบอยู่อังกฤษ ทำไมลูกถึงต้องมาเป็นพยาบาลจิตเวช ต้องมาดูแลผู้ป่วยโรคจิตที่เป็นชาวต่างชาติ และกรรมใดทำไมพวกเขาคิดแต่จะฆ่าตัวตายเหมือนเหมือนกันเลย และการที่ลูกต้องคอยจุดบุหรี่ให้พวกเขาสูบลูกจะมีเศษกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ กรรมใดทำให้เพื่อนผู้มีอุปการะคุณของลูก มีบุคลิกภาพเปลี่ยนจากคนที่คล่องแคล่วว่องไว กลายเป็นคนที่เชื่องช้าซึมเศร้า ถ่ายท้องอย่างรุนแรงจนหมดสติไปถึงสามครั้ง เป็นโรคไทรอยด์โรคพาร์กินสัน ปากอ้าพูดไม่ค่อยจะได้ ขากรรไกรค้างพูดไม่ชัด กระดูกเสื่อมไปทั้งตัวควรทำบุญอะไรจึงจะช่วยเธอพ้นจากกรรมนี้นะคะ ตัวลูกและเพื่อนคนนี้เกี่ยวข้องกับมันอย่างไร ทำไมเขาถึงเต็มใจช่วยลูกในขณะที่ลูกลำบาก ตัวลูกและเพื่อนคนนี้เคยมีสายบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ พระอาจารย์ได้คอยประคับประคองให้ลูกอยู่ในเส้นทางบุญตั้งแต่อยู่เมืองไทยในดูหน้าดิ อ๋อ ในอดีตท่านเคยเกื้อกูลลูกและครอบครัวมาอย่างไรคะ ท่านมีสายบุญสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบไหน และมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า ไข่ดิบบนพาน ที่คุณพ่อใช้รักษาคนป่วยมีน้ำมันเยิ้มเพราะ อาจารย์วิทยาธรของคุณพ่อได้ใช้เวทมนต์รักษาคนป่วยตามหลักวิชาไสยเวท ดึงดูดเอาของคุณไสยที่เป็นน้ำมันออกมาจากคนป่วยจ้า ชายชุดขาวสวมหมวกเดินตรวจรอบบ้านที่ชาวบ้านเห็นบ่อยๆก็คือ อาจารย์วิทยาธรของคุณพ่อนั่นเองซึ่งท่านก็คือโต๊ะครูของพ่อนั่นแหละ คุณพ่อต้องรับกลูโคสทางเส้นเลือดทั้งนั้นที่ท่านป่วยเป็นเบาหวาน จนทำให้ต่อมาต้องเสียชีวิตเพราะ ท่านหมดอายุขัยพอดีกอบกับท่านมีกรรมในอดีตที่เคยเป็นหมอพื้นบ้าน ได้ปรุงยาให้คนไข้กินแต่ยาที่ปรุงนั้นแสลงโรคโดยไม่ได้ตั้งใจมาส่งผลจ้ะ แต่ว่าหมดอายุขัยนี่จะเป็นหลัก ส่วนใส่กรรมเล็กๆน้อยๆนี่ส่วนเสริมนิดหน่อย ก่อนตายท่านก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว อีกทั้งใจก็ผูกพันกับอาจารย์วิทยาธร ผูกพันกันมากเลย ดังนั้นมาตายแล้วจึงไปเป็นภูมิเทวาสายวิทยาธร โดยไปเป็นบริวารของอาจารย์วิทยาธรของพ่อเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งที่มีความเชื่อ แบบสายวิทยาธรไปอยู่กับโต๊ะครูละจ้ะ ไปเป็นบริวาร เห็นไหมจ๊ะว่าผูกพันกับอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ได้รับบุญ ที่ลูกทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพดีขึ้นในทุกๆด้าน ท่านดีใจที่ลูกทิศบุญไปให้ท่าน แล้วท่านก็อยากจะได้บุญอีกจ้ะ ลูกทำบุญอุทิศท่านไปให้บ่อยๆเถิด แล้วท่านจะได้พ้นจากภูมิเทวาสาวิยธร กระดูกของพ่อเป็นเกล็ดแก้วได้เพราะ พ่อและอาจารย์วิทยาธรได้ใช้วิชาไสยเวททำให้เกิดขึ้น ท่านมาที่กองกระดูกเลย ในงานพิธี แล้วท่านก็ไล่เวทของนั่นกับอาจารย์โต๊ะครูนั่น มันก็เปลี่ยนไปตามหลักวิชา ดวงแก้วสามดวงที่เกิดขึ้นที่กองกระดูกและถูกเชื่อมติดกันเกิดขึ้นได้นั้น ก็เป็นของขลังที่ติดตัวพ่อมาตลอด เนี่ยเขาเสกเอาเข้าไปในตัวเนี่ย มาโดนไฟก็หลอมรวมกันเท่านั้นเลยจ้ะ คุณแม่เส้นเลือดในสมองแตกอายุสั้นเพราะกรรมที่ได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารโดยการทุบหัว ทั้งอดีตและปัจจุบันชาติมารวมส่งผลเช่นทุบหัวปลาเป็นต้นจ้ะ ตายแล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านระยะหนึ่งแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วจ้ะ จึงไม่ได้รับบุญที่อุทิศไปให้และไม่มีข้อความใดฝากมาจ้ะ ลูกฉลาตกแพจนเกือบจมน้ำตายเพราะกรรมในอดีตตอนเป็นวัยรุ่น มีความซุกซนได้ไปว่ายน้ำเล่นกับเพื่อน แล้วก็แกล้งผลักเพื่อนที่ว่ายน้ำไม่เป็นให้ลงไปในน้ำ ไปหัดว่ายน้ำ จนเพื่อนจมน้ำเกือบตายแต่ก็ได้ช่วยเอาไว้ได้ วิบากกรรมนี้ส่งผล ที่รอดได้เพราะไม่ได้ทำให้เพื่อนถึงตายจ้ะ แค่เกือบตาย ลูกอยู่ในเมืองไทยลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีแต่พอมาอยู่อังกฤษกลับไม่ประสบความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามลูกก็ยังชอบอยู่อังกฤษเพราะ ในอดีตเนี่ย เวลาลูกทำบุญนะ ก็ทำเต็มที่ตามกำลังของตน แต่บางช่วงก็ไม่ค่อยจะได้ทำดังนั้นเมื่อบุญส่งผลไม่ว่าลูกจะไปอยู่ที่ไหนภายในหรือต่างประเทศก็ตาม ถ้าบุญส่งผลก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าบางช่วงไม่มีบุญเพราะไม่ได้ทำบุญ ไม่ว่าลูกจะอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกหรือที่ไหนของโลกก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ที่อยากอยู่ที่อังกฤษเพราะเป็นความพึงพอใจในปัจจุบัน และอีกทั้งอยากจะช่วยเผยแผ่ธรรมะที่นั่นด้วยจ้ะ ลูกต้องมาเป็นพยาบาลจิตเวช ต้องมาดูแลผู้ป่วยด้วยโรคจิตซึ่งเป็นชาวต่างชาติเพราะ ในอดีตชาติลูกมีบุพกรรมที่ได้เคยเลี้ยงเหล้าคนเอาไว้มาก นี่คุณหมอ จิตเวชเนี่ย เลี้ยงเขาแต่ตัวเองไม่ค่อยจะได้กิน วิบากกรรมนี้มาส่งผลให้ต้องมาดูแลผู้ที่มีวิบากกรรมดื่มสุราที่มีอาการทางจิตจ้ะ นี่ คนไข้แต่ละคนมักชอบคิดฆ่าตัวตายเหมือนกันเพราะ กรรมสุราในอดีตของแต่ละคนมาส่งผล รวมกรรมที่เมื่อทุกคนเมาแล้วชอบทำร้ายคน เมาแล้วก็ชอบทำร้าย กับกรรมปัจจุบันที่ต่างคนก็ผิดหวังชีวิต ผิดหวังในชีวิตในรูปแบบต่างๆมารวมส่งผลเหมือนกันจ้ะ ลูกต้องคอยจุดบุหรี่ให้เขาสูบก็จะมีวิบากกรรมต้องคอยมาดูแลผู้ที่มีกรรมเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ ในทำนองกรรมสุราดังนี้อีกจ้ะ จะได้จะแก้ไขก็ต้องให้เขาจุดเองจ้ะ เพื่อนผู้มีอุปการะคุณของลูกมีบุคลิกภาพเปลี่ยนไปจากคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว กลายมาเป็นผู้เชื่องช้าเสื่องซึมเพราะกรรม ถูกต้องจะดื่มสุราในอดีตมาส่งผล ถ่ายท้องอย่างรุนแรงจนหมดสติไปถึงสามครั้งเพราะกรรม ที่เคยวางยาถ่าย ใส่ลงไปในกับแกล้ม ในวงเหล้าเดียวกัน เพื่อให้เพื่อนที่ตนไม่ชอบหน้ากินแล้วเขาก็ไปถ่ายท้อง มาส่งผลจ้ะ นี่ไหมจ๊ะ เป็นโรคไทรอยด์เพราะเมื่อเมาแล้วก็อาละวาด มาส่งผลในกรรมสุราทั้งนั้นเป็นผลมาจากสุราเนี่ย เมื่อเมาแล้วก็ชอบด่าว่าผู้มีพระคุณเช่นพ่อแม่เป็นต้น มาส่งผลให้เป็นโรคพาร์กินสัน <laughs> ปากอ้าพูดไม่ได้เพราะใช้ปากเป็นอุปกรณ์ ขากรรไกรค้างสิ่งที่เนื่องกับปากที่เป็นอุปกรณ์ ทำให้พูดไม่ชัด บางครั้งเมาแล้วก็ทำร้ายทุบตีคนในครอบครัวจึงทำให้โรคกระดูกเสื่อม ให้เธอทำบุญทุกบุญแล้วให้ลูกทำให้เธอ แล้วติดฐานจิตติเตพ้นจากวิบากกรรมนี้จ้ะ ตัวลูกและเพื่อนคนนี้ก็เคยเป็นกัลยาณมิตรกันมาและเคยเป็นพี่น้องกันด้วย อีกทั้งได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดจ้ะ ชาตินี้ก็มาเกื้อกูลกันต่อ เพื่อนคนนี้เคยเป็นกองเสบียงหมู่คณะมาประเภทบางครั้งก็ทำเต็มที่ บางครั้งก็สม่ำเสมอ บางครั้งก็ไม่สม่ำเสมอคล้ายกับตัวลูกนี่แหละ แต่ว่าโดนวิบากกรรมสุรามาตัดรอนก่อนจ้ะ พระอาจารย์ที่คอยประคับประคองตัวลูกให้อยู่ในเส้นทางบุญตั้งแต่ลูกยังอยู่ในเมืองไทย ในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช จะออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต มีหน้าที่เผยแผ่มีผลการปฏิบัติธรรมโดยเข้าถึงพระธรรมกาย ประคองตัวกับดุสิตบุรีได้อย่างสบาย ได้ลงมาสร้างบารมีกับหมู่คณะถึงสองรอบจ้า ได้เคยโปรดเทศสั่งสอนตัวลูกและครอบครัวมาตั้งแต่พุทธันดรก่อนๆจ้า นี่มาเจอพระอาจารย์เก่า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ขอให้ลูกตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.